ถ้าสนใจอยากฝึกภาษาจีนนะคะ อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้เพียงเพราะว่าหัวข้อชื่อว่าฝึกทำกับข้าวค่ะ หัวข้ออาจจะดูเบสิกแล้วก็ดูเหมือนเป็นศัพท์เก่าๆนะคะ แต่จริงๆแล้วใน EP นี้มีประโยคที่น่าสนใจให้ฝึกพูดเยอะเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราอยากจะบอกว่าลนลานทำอะไรไม่ถูกจะพูดยังไงนะคะ หรือจะพูดว่าไม่ทำอันนี้ผิดก็ทำอันโน้นผิด หรือประโยคอย่างที่เราพูดบ่อยๆ เช่น อาหารจานนี้หน้าตาดีมาก หน้าตาดีมาก แบบอาหารจานนี้หน้าตาดีดูดี พูดยังไง อย่าพลาดค่ะ ต้องฝึกกับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับช่องนี้นะคะ ก็เป็นช่องที่สอนภาษาจีนแบบเข้าใจง่ายค่ะ จะมีพื้นฐานมาก่อน หรือว่าไม่มีพื้นฐาน ก็สามารถที่จะเรียนด้วยกันได้กับช่องนี้นะคะ ครูสอนภาษาจีนแบบเข้าใจง่ายผ่าน Vlog จำลองค่ะ โดยเดี๋ยวใน Vlog เนี่ยจะมีแต่ตัวอักษรจีนก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าพอดู Vlog จบเนี่ยก็จะมีคำอธิบายรวมทั้งคำอ่านให้ด้วยค่ะ ทั้งพินอินแล้วก็ภาษาไทยที่ถอดให้อย่างถูกต้องนะคะ ไปดู Vlog กันเลยค่ะ
最近开始练习做饭，本来以为很简单，没想到一进厨房就慌了。不是盐放多了，就是火开太大。虽然卖相不太好，味道还可以，吃的时候心里还有点小成就感。下次准备换个简单一点的菜，慢慢学也挺有意思的。
เดี๋ยวจะอ่านช้าๆนะคะ จะได้ตามทันกันทุกคน ทั้งคนที่มีพื้นฐาน และคนที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อนนะคะ ก่อนอื่นไปฟังประโยคนี้อีกครั้งจาก Vlog ค่ะ
最近开始练习做饭。
最近开始练习做饭。最近แปลว่าเร็วๆนี้หรือไม่นานมานี้ค่ะ开始คือเริ่มนะคะ ก็ดันเนี้ยเป็น Vlog ก็จะหมายถึงตัวเขาเองเนี่ยเริ่มทำอะไร练习做饭练习คือฝึกฝนค่ะ做饭คือทำกับข้าวนะคะ ดังนั้น练习做饭ก็คือฝึกทำกับข้าวค่ะ开始练习做饭ก็คือเริ่มฝึกทำกับข้าว最近เร็วๆนี้开始练习做饭ได้เริ่มฝึกทำกับข้าว หมายถึงฉันเนี่ยได้เริ่มฝึกทำกับข้าวค่ะ
最近开始练习做饭，本来以为很简单。
本来以为很简单本来คือเดิมทีค่ะ以为แปลว่าคิดนะคะ ซึ่งหมายถึงการคิดนั้นน่ะเป็นการคิดที่ผิดค่ะ คิดผิดยังไงนะคะ คิดผิดว่า很简单简单แปลว่าเรียบง่าย ง่ายๆนะคะ很简单ก็คือคิดว่ามันง่ายหรือคิดว่ามันง่ายมาก แปลได้2อย่างค่ะ ง่ายกับง่ายมากนะคะ以为很简单คิดว่ามันง่ายนะคะ ซึ่งบอกแล้ว以为คือการคิดที่คิดผิด 以为很简单ก็คือคิดว่ามันง่าย แสดงว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายค่ะ本来以为很简单เดิมทีก็คิดว่ามันง่ายๆ คิดว่าการทำกับข้าวเนี่ยมันง่าย
本来以为很简单，没想到一进厨房就慌了。
没想到一进厨房就慌了。没想到มาดูตรงนี้นะคะ没คือ没有แปลว่าไม่ได้จุดๆๆนะคะ ไม่ได้อะไร ไม่ได้想คิดเต้าแปลว่าถึงค่ะ没想到ก็คือไม่ได้คิดไปถึงว่าจุดๆๆก็คือคิดไม่ถึงว่า คิดไม่ถึงว่าอะไร一进厨房就慌了นะคะ นึกไม่ถึงว่า一进厨房มาดูตรงนี้นะคะ厨房แปลว่าห้องครัวค่ะจิ้นเนี่ยแปลว่าเข้านะคะจิ้น厨房ก็คือเข้าห้องครัว คราวนี้อีตรงเนี้ยปกติมันจะแปลว่า1แต่เมื่อในสถานการณ์เนี้ยอีจะให้ความหมายว่าพอทำกริยาบางอย่างปุ๊บ ในที่นี้ก็คือเข้าห้องครัว ก็คืออีจิ้นชูฟางก็คือพอเข้าห้องครัวปั๊บนะคะจิ้วแปลว่าก็ค่ะ ก็อะไรควางเหรอควางแปลว่าลนลานค่ะ ทำอะไรไม่ถูกนะคะ ดังนั้นอีจิ้นชูฟางจิ้วควางเหรอ ก็คือพอเข้าห้องครัวปุ๊บ ก็ลนลานทำอะไรไม่ถูกเลย ดังนั้นทั้งประโยคนะคะ没想到一进厨房就慌了คิดไม่ถึงเลยว่าพอเข้าห้องครัวปุ๊บ ก็ลนลานทำอะไรไม่ถูก เดิมคิดว่าการทำกับข้าวง่ายค่ะ แต่นึกไม่ถึงว่าพอเข้าห้องครัวปุ๊บ กลับทำอะไรไม่ถูกเลย
没想到一进厨房就慌了，不是盐放多了，就是火开太大。
不是盐放多了不是แปลว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อะไร ไม่ใช่จุดๆๆจุดๆๆนะคะ จุดๆๆคือ盐放多了ก็คือถ้าไม่ใช่盐คือเกลือค่ะ放多了放แปลว่าใส่นะคะ ในที่นี้ก็คือเป็นการใส่เกลือค่ะ ถ้าไม่ใช่เกลือ ถ้าไม่ใช่ใส่เกลือ ใส่เกลือยังไง ตัวแปลว่ามากค่ะเหยียนฟังตัวเหรอ สี่ตัวเนี้ยแปลว่าเกลือใส่ลงไปมากแล้วนะคะ ก็คือใส่เกลือลงไปมากนั่นเองนะคะปูชื่อเหยียนฟังตัวเหรอ ก็คือถ้าไม่ใช่ใส่เกลือลงไปมาก
不是盐放多了，就是火开太大。
就是火开太大就แปลว่าก็ค่ะชื่อก็คือเป็นนะคะ ในที่นี้หมายถึงเป็นหรือว่าคือคล้ายๆ is am are นะคะ คล้ายๆค่ะ ไม่เหมือนนะคะ 就是ก็คือว่าหัวคือไฟน่ะไคหมายถึงเป็นการเปิดไฟนะคะหัวไคก็คือไฟเนี่ยถูกเปิด คำว่าไคตัวเดียวจะแปลว่าเปิดค่ะไทแปลว่าจุดๆๆเกินไป ต้าแปลว่าปกติจะแปลว่าใหญ่ แต่พอใช้กับไฟเนี่ยหมายถึงไฟแรงค่ะ ไทต้าก็คือแรงเกินไป ดังนั้นหัวไคไทต้าก็หมายถึงว่าไฟเนี่ยถูกเปิดแรงเกินไปนะคะ จิ้วชื่อก็คือก็คือหรือก็เป็น หัวไฟที่เปิดแรงเกินไป เอาล่ะ งงนิดหน่อยก็กลับมาดูประโยคที่แล้วนะคะ มันต่อกันค่ะ จริงๆมันคือปูชื่อจุดจุดจุด จิ้วชื่อจุดจุดจุดนะคะ ปูชื่อก็คือถ้าไม่ใช่ว่าจุดจุดจุด จิ้วชื่อจุดจุดจุดก็เป็นจุดจุดจุดค่ะ ถ้าฟังคร่าวๆนะคะ มาดูประโยคดีกว่าค่ะปูชื่อเหยียนฟังตัวเหรอก็คือถ้าไม่ใช่ว่าใส่เกลือเยอะเกินไป จิ้วชื่อหัวไคไทต้าก็เป็นการเปิดไฟที่แรงเกินไปหมายถึงตัวเขาอะถ้าไม่ใช่ใส่เกลือเยอะเกินไปก็ดันไปเปิดไฟแรงเกินไปค่ะ ถ้าคุณสนใจภาษาจีนนะคะ ครูมีตัวช่วยในการฝึกภาษาจีนให้เป็นเรื่องง่ายค่ะ โดยครูมีคอร์สสอนภาษาจีนแบบเข้าใจง่าย มีทั้งแบบสอนสดและคอร์สออนไลน์พรีเมียม โดยจะมีครูเป็นพี่เลี้ยง งบไม่บานปลาย เรียนได้ตามเวลาที่คุณสะดวกเลยค่ะ
不是盐放多了，就是火开太大。虽然卖相不太好，味道还可以。
虽然卖相不太好นะคะ虽然ถึงแม้ว่านะคะ ถึงแม้ว่าอะไร 卖相หมายถึงรูปลักษณ์ค่ะ รูปลักษณ์ที่ดึงดูดให้คนมาซื้อหรือชื่นชอบนะคะ รูปลักษณ์ไม่ช่าง不太好不太จุดๆๆแปลว่าไม่ค่อยจะจุดๆๆ好แปลว่าดี不太好ไม่ค่อยดีค่ะ ดังนั้นทั้งประโยค虽然ถึงแม้ว่าไม่ช่างก็คือหน้าตาแปลว่าหน้าตาได้นะคะ ก็คือสิ่งที่ดึงดูดนั่นแหละ หน้าตาเนี่ยปูไท่เหาถึงหน้าตาจะไม่ดีนัก หมายถึงอาหารที่ทำออกมาเนี่ย ถึงหน้าตาจะไม่ดีนัก味道还可以味道คือรสชาติค่ะ还可以แปลว่าจำไปด้วยกันนะคะ เพื่อความง่าย还可以ก็คือพอใช้ได้味道还可以ก็คือเอ้ยรสชาติใช้ได้อยู่
虽然卖相不太好，味道还可以。吃的时候心里还有点小成就感。
吃的时候ในที่นี้เนี่ยจะมีการขยายความคำว่า时候นะคะ时候เนี่ยเป็นคำหลักของท่อนนี้แปลว่าเวลา เวลาจะถูกขยายความด้วยส่วนที่อยู่หน้าคำว่าเตอะตรงนี้แปลว่าเตอะอ่านว่าเตอะนะคะ ขอโทษค่ะ อ่านว่าเตอะซึ่งเป็นการบ่งบอกว่า时候เนี่ยถูกขยายความว่า吃的时候ถูกขยายความไปตามคำที่อยู่หน้าเตอะ吃แปลว่ากิน ดังนั้น时候เวลาเมื่อถูกขยายความว่ากินก็คือเวลาที่กินหรือว่าเวลากินนะคะ
吃的时候心里还有点小成就感。
心里还有点小成就感มาดูอันนี้นะคะ心里แปลว่าในใจค่ะ心คือหัวใจหลี่แปลว่าในนะคะ 心里ในใจนะคะ还有点จุดๆๆก็แปลว่าในใจเนี่ยยังมีบางอย่าง还有แปลว่ายังมีค่ะเตียนคือนิดหน่อยในใจเนี่ยยังมีจุดๆๆนิดหน่อยจุดๆๆนั้นก็คือ4ตัวหลังอันนี้นะคะมีเสี่ยวเฉิงจิ้วก่าน ก่านแปลว่าความรู้สึกนะคะเฉิงจิ้วคือประสบความสำเร็จ ดังนั้นเฉิงจิ้วก่านเนี่ยจะแปลว่าความรู้สึกถึงความสำเร็จ เสี่ยวแปลว่าเล็กดังนั้น เสี่ยวเฉิงจิ้วก่านก็เลยให้ความหมายว่าความรู้สึกถึงการประสบความสำเร็จเล็กๆค่ะดังนั้นทั้งประโยคเนี่ยซินหลี่ในใจเนี่ยหายโยเตียนจุดๆๆยังมีจุดๆๆนิดหน่อยจุดๆๆในที่นี้ก็ที่แปลไปเมื่อกี้ว่าความรู้สึกที่สัมผัสได้ถึงความประสบความสำเร็จเล็กๆหรือว่าความสำเร็จเล็กๆค่ะแปลทั้งประโยคง่ายๆก็คือในใจเนี่ยยังรู้สึกได้ถึง การประสบความสำเร็จเล็กๆนะคะ
吃的时候心里还有点小成就感。下次准备换个简单一点的菜，慢慢学也挺有意思的。
下次准备换个简单一点的菜นะคะ下次คือคราวหน้าค่ะ准备คือเตรียมนะคะคราวหน้าเตรียมอะไร换换แปลว่าเปลี่ยนหรือเปลี่ยนเป็นในที่นี้ก็แปลว่าเปลี่ยนเป็นนะคะเปลี่ยนเป็นอะไรเปลี่ยนเป็น简单一点的菜ท่อนนี้ค่ะ简单一点的菜เนี่ยมันจะมีคำหลักคือคำว่าใช่ที่แปลว่ากับข้าวนะคะเตอะตัวนี้ทำหน้าที่ขยายความค่ะซึ่ง คำที่ถูกขยายความคือใช่ข้างหลังนะคะขยายความว่าอย่างไรขยายความว่าตามที่อยู่หน้าเตอะตัวนี้คือเจียนตันอี้เตียนเจียนตันแปลว่าเรียบง่ายค่ะอี้เตียนแปลว่าจุดๆๆนิดหน่อยดังนั้นเจียนตันอี้เตียนจึงแปลว่าง่ายหน่อยหรือเรียบง่ายหน่อยดังนั้นท่อนหลังเนี่ยเจียนตันอี้เตียนเตอะใช่ก็จะแปลว่าไอ้กับข้าวที่เรียบง่ายหน่อยดังนั้นทั้งประโยคเนี่ยเซี่ยจื่อคือคราวหน้าเนี่ย准备换个简单一点的菜ก็จะแปลว่าคราวหน้าเนี่ยกะไว้ว่าเตรียมไว้ว่าจะเปลี่ยนเป็นกับข้าวที่มันทำง่ายหน่อย
下次准备换个简单一点的菜，慢慢学也挺有意思的。
慢慢学也挺有意思的。慢慢慢慢คือช้าๆนะคะ学ก็แปลว่าเรียนค่ะภาษาไทยพูดว่าช้าๆภาษาจีนก็พูดว่าช้าๆเหมือนกันค่ะม่านคำเดียวก็แปลว่าช้าม่านม่านช้าๆ เหมือนภาษาไทยเลยค่ะม่านม่าน学ก็คือเรียนช้าๆแปลว่าค่อยๆเรียนรู้ค่ะ也挺有意思的也แปลว่าก็เหมือนในภาษาไทยนะคะ有意思แปลว่าสนุกค่ะสนุกน่าสนใจนะคะในที่นี้ก็แปลว่าสนุกค่ะ 挺有意思挺เนี่ยเป็นคำบอกระดับค่ะว่า有意思เนี่ยมันแปลว่าน่าสนใจหรือสนุกใช่ไหมคะพอใส่挺เข้าไปก็คือน่าสนใจทีเดียวล่ะหรือสนุกเลยทีเดียวนะคะก็น่าสนใจทีเดียว也挺有意思นะคะก็น่าสนใจทีเดียวหรือก็สนุกทีเดียวนะคะเตอะข้างหลังมีไว้ทำไมมีไว้ย้ำความหมายค่ะว่าก็น่าสนใจนะคะเตอะมีหน้าที่ได้หลายฟังก์ชันมากเลยนะคะถ้าเกิดสนใจภาษาจีนจริงๆเนี่ยก็แนะนำเข้ามาเรียนในคอร์สนะคะจะได้เรียนรู้พื้นฐานภาษาจีนทั้งหมดแบบเข้าใจง่ายแล้วก็เรียนได้ไวด้วยค่ะ
最近开始练习做饭，本来以为很简单，没想到一进厨房就慌了。不是盐放多了，就是火开太大。虽然卖相不太好，味道还可以，吃的时候心里还有点小成就感。下次准备换个简单一点的菜，慢慢学也挺有意思的。
คุณสามารถช่วยสนับสนุนช่องให้ทำคลิปสอนต่อไปได้อย่างยั่งยืนด้วยการสมัครสมาชิกช่องเริ่มต้นเพียง 50 บาทต่อเดือนซึ่งคุณจะได้รับสิทธิพิเศษในการชมวิดีโอก่อนเพื่อแทนคำขอบคุณได้ชมคลิปทันใจได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อความรู้ให้คนอื่นๆสมัครง่ายๆแค่กดปุ่มสมัครหรือ Join หรือเลือกสนับสนุนช่องด้วยการกดปุ่มขอบคุณหรือ Thanks ก็ได้นะคะขอบคุณสำหรับการช่วยสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆค่ะ